พร้อมอยู่–พร้อมย้ายไม่ต้องจ่ายดาวสักบาทเดียว
งบผ่อน หกพัน ก็ได้ทั้งห้องไปเลยคอนโดรัชดา
กับ
สิบแปด ที่บอกได้ว่าถ้าใครได้มาอยู่ก็โคตรคุ้มเลย
ห้องมุม สามสิบสอง ตารางเมตร
กั้นห้องโดยประตูบานเลื่อน
ที่สามารถเลื่อนได้ทั้งสองฝั่ง
ใช้งานสะดวกสุด
พื้นปูกระเบื้องทั้งห้อง ข้อดีก็คือจะทำให้ห้องเย็นกับคนที่ไม่ชอบอยู่ห้องร้อนๆน่ะ
เหมาะ
ห้องนอนมาพร้อมกับเตียงห้าฟุต บรรยากาศเงียบสงบไม่วุ่นวาย นอนพักได้แบบสบายๆเลยห้องน้ำกว้างแยกโซนแห้งเปียกให้ด้วย
ห้อง
ห้องครัวแยกติดระเบียง ใครทำกับข้าวจะรู้ดีว่าจุดนี้สำคัญมาก แต่ถ้าไม่ชอบทำอาหารด้านล่างก็มีร้านอาหารพร้อมเสิร์ฟสะอาดอร่อย
สะ
รับรองถ้าได้ชิมต้องติดใจแน่ๆ แล้วการเดินทางเป็นยังไงสะดวกไหม ก็ตอบเลยว่ามาก เพราะที่นี่เขาอยู่ตรงกลางระหว่างสถานีห้วยขวางและสถานีสุทธิสารเพียง เจ็ด นาทีเท่านั้นสะดวกจะไปไหนก็ขึ้นรถไปใช้บริการได้เลยทำเลปัง
สะดวก ทำ ห้องพร้อมอยู่–พร้อมย้ายไม่ต้องจ่ายดาวสักบาทเดียว
ผ่อนเริ่ม หกพัน ใครเล็งแถวโซนรัชดาทักมาดูห้องก่อนได้เลย
รีบ